สวัสดีค่ะ มาพบกับสองสาวที่ ทะเลพม่า นี่ เขาบอกว่าทะเลเนี่ย เค็มนะคะน้ำมันจะเค็มๆนะคะอันนี้น้องไม่เชื่อนะ
เค็ม อันนี้ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เราจะลองชิมดู เขาบอกว่าต้องชิมดูถ้าอยากรู้
ต้องชิมถ้าไม่ ชิมคือไม่ถึง
โอ้โห เหมือนใส่เกลือ1 กิโลเลยอะแค่นี้
อ๋อเค็มมาก
สด นี่ตะวันจะตกดินสวยงามมากเลยนะคะนี่
โอ้โหนะ
อันนี้ก็จะเป็นความฝันของสาวบ้านนอกนะคะที่อยากจะไปเที่ยวทะเลมากๆวันนี้ก็มาถึง เราจะพาเที่ยวชายหาดตรงนี้เนาะก็มันจะมีอะไรบ้างนะคะไปดูแล้วก็ ไปดูความสวยในพม่ากันไปดูสาวสวยในพม่า <laughs>
ไปดูสาวเชียง
เหมือนตอนนี้ยังอยู่ในความฝันอยู่นะคะ ตื่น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 หรือยัง
ตื่น
นี่เขาเล่นน้ำทะเลนะคะนี่โอ้โหถ้ามันเข้าปากอ่ะความรู้สึกคือแบบว่า
เค็มมาก
เค็มสุด
เหมือนกินเกลือเป็นก้อนเป็นเม็ดอ่ะ
ใช่ดูสิ โอ้โห เล่นแบบนี้เล่นถึงค่ำเลยนะคะพี่น้องพม่า
สนุกมาก
ทางนี้จะเป็นแบบว่าเขาขายของกินเนาะเช่นเหมือน ที่พัทยาเนาะนั่งขายแบบนั้นเนาะแต่ว่าตอนกลางคืนแบบนี้เขาไม่มีไฟเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึงอาจจะเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวต่างเมืองหรือไม่ใช่ก็ นักท่องเที่ยวต่างที่อ่ะแบบอันนี้ในเมืองแล้วก็บ้านนอกประมาณเนี้ยเนาะคนก็มาเล่นน้ำกันแบบนี้สนุกสนานเลยนะคะ ใช่พ่ออยากรู้อ่ะ แล้วมันไม่เห็นไหม อาจี้กินนะ
အကြီး ကင်မလား
အကြီးကင်လည်း ရှိရင်မ
အကြီးဘယ်လောက်ဘူးလောက်
တကောင်မတော့လေ
งะคู่งะคู่โอ้งะคู่ <laughs> ไม่ใช่ บอกว่า5 อันมันต้อง5 อันแบบนี้สิอันนี้งะคู่งะคู่ อันนี้ก็จะมี ส่วนมากก็จะมี ละพัดตบ ก็คือเป็นอาหารพม่านะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรอีกไม่รู้เขาพูดภาษาพม่าก็แบบเราไม่เห็นภาพเราจะไม่รู้
อืม
เฮ้ย นี่ขโมยกระเป๋าใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นลูกเขาหรือเปล่าไม่เห็นอ่ะ
ใช่เหรอ ลูกเขาแหละ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเดมี่
มี ปลาโลกไง
นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาส่องของกินนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะมาดูกันอาหารพม่าริมชายหาดจะเป็นยังไงหน้าตาจะออกแบบไหนเนาะ จี้เหรอ
ဒီကောင် ကြီးတယ်လေ
เดี๋ยวนะ เอาอันไฮดีที่กันแหละ
အာကင်ပြီးသား
ဒါဒါပဲရပဲ
โอ้ กินอัน
ခုယူမယ်ခုဘယ်လောက်လဲ
တကူကို3000နှစ်ကောင်9000
ကောင်ပဲ
เอ๊ะแต่ก็ไปอยู่ไหม
တော့မကြိုက်တော့ပါ
เท่านี้100นะคะ
500
โอ้
อ๋อ100 5,000 จาน
5,000 จัด 100
หนึ่งร้อย
เนาะ อืม กุ้งสดอ่ะเนาะนุ่มเลยอ่ะเขาเพิ่งไปหามาแบบว่าย่างเลยแบบเนี้ย หวาน หวานกว่าอันที่แบบว่า เรากินแบบ สั่งมากินแบบนี้เพราะว่ามันสด
ไม่หวานกว่าที่เราสั่งมาที่ท่าขี้เหล็กแบบนี้ไง
ๆโอ้องตี
มะพร้าว
มะพร้าว
อ่อน
มะพร้าวอ่อนนะคะนี่
ลูกละ
ลูกละ 1,500 จัดก็15 บาท
ฮะ
ใช่
เออ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่
30
25 บาท
อ๋อ 25 บาท 30 บาท 30 30
เกือบ30แล้วนะ30ไม่รู้นะ
ไม่ มันรสชาติเป็นแบบนี้นะเราว่ามะพร้าวมันจะหวานอันนี้มันสดๆไง
ไม่มะพร้าว มันเป็นแบบนี้แหละมะพร้าว
คือเมื่อกี้น้องกินลูกหนึ่งนะคะว่า มันเป็นมะพร้าว แก่นิดนึงคือรสชาติมัน
เราไม่เคยได้กินรสชาติแบบนี้ไง
เอาเราไม่กินเราไม่เคยได้กินสดสดๆไงพอมากินสดๆอ่ะมันแบบว่าแสบลิ้นอ่ะดื่มเข้าไปเหมือนแบบว่าแสบลิ้น มันเหมือนยังไงไม่รู้ซ่าซ่าซ่าประมาณนี้เลยอ่ะ เฮ้ยไม่รู้มาก่อนอันเนี้ย น้องคิดว่ามันเสีย จริงๆมันซ่าๆนะคะมะพร้าวที่นี่
เอชิกว่า มันจะคนละสายพันธุ์กับที่เราซื้อเชียงตุงคือเชียงตุงนี่ที่เขาขายเนี่ยมันจะเป็นมะพร้าวเผา นี่มะพร้าวสดและมะพร้าวอ่อนไง
อ๋อ
รสชาติจะเป็นแบบนี้
ปลาหมึก สดๆนี่นะ ฮัลโหล ยั่วๆ
ได้เนาะอันนี้เรากินแล้วนะ
อร่อยมากเลย ปลาหมึกเนี่ย ปกติน้อง ไปกินที่ ร้านหมูกระทะน้องไม่ชอบกินนะปลาหมึกอ่ะ
ครับ สวย
อันนี้ก็คือจิ้งจก
คือของ ยังไงคลาสสิกของประเทศพม่าไง
คลาสสิกของพม่าเลยเขานั่งขายแบบ
มีทุกที่อ่ะ
ตามท้อง ริมถนนนะคะ 16,000 จัด เท่ากับ เงินไทย
เงินไทย
300
300
ประมาณนั้นนะคะ นั่งกิน นี่จะเอากลับห้อง
อืม
<laughs> อย่างหนักหอบกลับห้องนะคะ
จะเอากลับห้อง
หิ้วด้วย
มีพี่ชื่นชอบมากก็คือละเพชรตกนั่นเอง ซื้อไปกินกับข้าวอีกแล้ว
ก็
When there's
Go let's go
no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Good morning <laughs> จะลงไปกินข้าวข้างล่างนะคะ มาดูกันที่โรงแรมนี้เขาต้อนรับยังไงเนาะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวทะเลที่พม่านะคะ ก็สามารถมานอนที่น้องมานอนนี้ได้นะคะ คือห้องสวยงามมากวิวสวยงามมากเลยนะคะ ไปดูกัน แต่อันนี้สมกสานะคะ ของกินแบบสารักเอกลักษณ์ของพม่า สารักตลอด นี่ ข้างในก็จะเป็นเนื้อนะคะ อันนี้ไม่ใส่อันมันฝรั่งนะคะ ปกติเขาขายจะใส่มันฝรั่ง หอมมันอร่อย อร่อยถูกปากทุกเมนู เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวที่ทะเลอีกครั้งหนึ่งเนาะ เมื่อวานยังไม่สะใจนะคะ <laughs> วันนี้ฝนตกนะคะ น้ำขึ้นมาถึงที่นี่เลย สูงมากเลย จะมีชาวประมง หาปลา โอ้ อะไรกัน แย่งอะไรกัน เขาแย่งอะไรกันนะ แย่งปลานะคะ ตลกมากเลย <laughs> อันนี้โอ้น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะ เพราะว่า อะไรนะ เมื่อวานฝนตกหนักนะคะ น้ำขึ้นมาถึงนี่เนี่ย เมื่อวานกำลังเดินไปเลยอะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกนะ โอ้จะลงมาถ่ายรูปนะ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว คือตอนแรกอะน้องอะอยากจะแบบไปเที่ยวเกาะนะคะ นั่งเรือไปเที่ยวเกาะนู่นข้างในนะคะ แต่ว่าฝนตกไปไม่ได้เนาะ น้ำมันแรงแบบนี้ไง อดเลยค่ะ ทุกอย่างคืออดหมดเลย ตอนนี้จะออกมาถ่ายรูปแดดก็ไม่ออกฝนจะตกอีกนะคะ
没有，你说也几啊？那些你要来哦，也年轻说。啊，
อ๋อ
น้ำมันจะเป็นทุกครั้งนะถ้าฝนตก
ถ้าฝนตกมันจะขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะออกมาหาปลานะคะ น้ำก็จะขึ้นทุกครั้ง ปูทะเล เอาค่ะ คือเขาแบบมันปลาขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ มีน้ำแบบนี้เนาะ ส่วนมากจะเห็นปูปลาก็เมื่อกี้เห็นนะ เที่ยวทะเลสักหน่อย ไม่ได้หลังใจนะคะ ไม่ได้นั่ง จะถ่ายรูปให้จะถ่ายรูปมาให้ชมนะคะ คือ มาเที่ยวทริปนี้ก็มาเที่ยวทะเลเนาะอาจจะไม่ได้อะไรนะคะได้ภาพมา ให้ชมแล้วก็อีกอย่างก็ได้มาเห็น ความรู้สึกสาวบ้านนอกมาเห็นทะเลครั้งแรกนะคะก็แบบว่า ตื่นเต้นนะคะแล้วอีกอย่างคือ เรามาในช่วงที่เขา ฝนตกนะคะแล้วอีกอย่างก็มันเข้าเกาะไม่ได้นะคะทุกอย่างคือแบบว่า เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่าแก้ตัวที่เมืองไทยดีกว่าอีกแล้ว <laughs> เหมือนจะได้ไปพูดซะแบบว่า ถ้าด่านเปิดก็ มีบุญวาสนาก็อาจจะได้ไปเนาะ ไปเที่ยวที่ไทยน่าจะสนุกแล้วก็นั่นได้บรรยากาศมากกว่านะคิดว่า นี่เขาก็หาปลากันริมแม่น้ำทะเลนะคะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.